Do you like this outside?
Yeah, I want to go small pike.
อ่าโอเค เห็นบ่ค่ะ อีซ่าบ่ได้อยากกลับบ้านนะคะ พี่น้อง ยังชวนแม่ไปเล่น park ต่ออยู่นะคะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อจ้า พันธุ์สะใภ้ตุรกีค่ะมื้อนี้ก็เป็นคลิปสบายๆของเฮาสองคนแม่ลูกเด้อค่ะ เอามาให้รับชมแล้วก็ติดตามกันค่ะ ฝากรับชมในเด้อค่ะ วานนี้พันก็ทำความสะอาดบ้านนะคะน้องอีซ่านะคะพอเห็นแม่ดูดฝุ่นนะคะ
สวัสดีค่ะ
ดูดฝุ่นแล้วก็เช็ดกระจกอีหยังนะคะ เพิ่นก็มามีส่วนร่วมนะคะ พี่น้องไปหยิบไม้ถูบ้านมานะคะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นซอยแม่ถูกระจกนะคะ พี่น้องลางเทื่อก็เป็นตาซังแฮงญ้อนความดื้อลางเทื่อก็เป็นตาฮักค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆทุกคนที่เอ็นดูน้องเด้อค่ะ ถ้าทำความสะอาดบ้านก็สิสู้รบตบมือกับน้องอีซ่าจักหน่อยเด้อค่ะ ว่าแต่ทำความสะอาดบ้านก็สิวุ่นวายหลายเติบนะคะพรมที่เห็นปูปูไว้นี่นะคะ ช่วงหน้าหนาวเราปูแม่นบ่ค่ะ ช่วงหน้าร้อนมาเราก็ต้องรื้อออกมาทำความสะอาดมาดูดฝุ่นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหน้าร้อนมานะคะเราเปิดหน้าต่างแมลงอิหยังเข้ามาขี้ใส่นะคะ มันสิอาศัยเป็นบ้านนะคะ พี่น้องต้องทำความสะอาดรื้อออกนะคะมื้อนี้ก็ได้แค่ดูดฝุ่นแล้วก็เช็ดกระจกนะคะ พี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดอย่างอื่นบ่ได้เลยค่ะน้องกวนแฮง ค่ะ
Where is it สวัสดีค่ะกำลังสิพาน้องอีสาไปเล่นค่ะพี่น้องอยู่บ้านบ่ได้หรอกค่ะสองคนแม่ลูกนะคะ น้องอีสาก็กวนกวนพี่น้องอยู่บ้านบ่ได้จักมื้อนะคะ เป็นตาหน่ายอีหลี
หลังจากนั้นช่วงบ่ายพันก็พาน้องอีซ่าออกนอกบ้านนะคะ พาเพิ่นออกไปเล่นล่ะค่ะ พาออกไปย่างชมบรรยากาศไปเล่นของเล่นไปเล่น park นะคะ นั่นแหละค่ะตามประสาแม่ลูกที่เคยพากันไปนะคะ พี่น้องก็เอาบรรยากาศมาให้รับชมกันค่ะ
คนมุสลิมอยู่ตุรกีนะคะ เป็นมิตรนะคะ พี่น้องส่วนมากนะคะ นิสัยใจคอก็คือคนไทยเฮานี่แหละค่ะ มีคนดีคนบ่ดีปะปนกันไปนะคะ พี่น้องบ่ได้แบบว่าเคร่งครัดมุสลิม คือจั่งที่เฮาคิดก่อนที่เฮาสิมานะคะ พี่น้อง ทุกคนก็อัธยาศัยดีนะคะ เป็นมิตรค่ะพี่น้อง ตลอดเวลาที่พันมาอยู่ตุรกีนี่ก็ปัญหาน้อยนักน้อยหนานะคะ ที่สิมีปัญหากับคนอยู่นี่นะคะ พี่น้อง
เนี่ยแหละค่ะแม่กับลูกก็พากันย่างลัดเลาะไปคือเก่าค่ะพี่น้องก็ผ่านตลาดผ่าน market ต่างๆผ่านสวนนะคะ กว่าสิฮอดก็ใช้เวลาโดนเพราะว่าพากันย่างเล่นย่างเลาะไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้อง น้องอีซ่าก็เล่นนำแมวนำนกไปจั่งซั้นนะคะ เพิ่นก็พาเพิ่นชมบรรยากาศไปนะคะเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มาถึง center Hadimkoy ของเราแล้วนะคะ ยิ่งมีแดดออกนะคะ Hadimkoy นี่เป็นอหย่างที่แบบว่าน่าอยู่มากๆเลยนะคะ พี่น้องบ่ว่าสิเป็นธรรมชาติบ่ว่าสิเป็นผู้คนบ่ว่าสิเป็นบรรยากาศอันเงียบสงบนะคะ พี่น้อง เมืองนี้ชุมชนนี้นะคะเป็น เขตที่แบบว่ามีความเงียบสงบมากเลยนะคะ พี่น้อง พันมาอยู่แล้วบ่รู้สึกวุ่นวายอิหยังเลยนะคะ รู้สึกพักผ่อนรีแลกซ์นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ บักลาวานะคะ ขนมหวานขึ้นชื่อของตุรกีนะคะไผมาก็ต้องได้ลองชิมนะคะ เพราะว่าอร่อยมากเลยนะคะ แต่ส่วนตัวพันก็บ่ค่อยมักนะคะ เพราะว่ามันหวานมากเลยค่ะ ขนมบักลาวานะคะ ขนมหวานที่มักรับประทานคู่กับชาหรือว่ากาแฟนะคะ เป็นที่นิยมของคนตุรกีค่ะ ขนมหวานนี่ก็อยู่ชั้นล่างของร้านอาหารที่เฮามากินนี่ล่ะค่ะ พันกับน้องอีซ่าก็พากันไปนั่งชั้นบนนะคะ แล้วพันก็สั่งเป็นพาสต้าให้น้องอีซ่านะคะ พาสต้าผัดไก่นะคะ ใส่ซอสต่างๆของตุรกีนะคะ หน้าตาก็น่ารับประทานค่ะมื้อนี้น้องอีซ่าเพิ่นก็กินอย่างอร็ดอร่อยนะคะ พันก็ให้เพิ่นกินจนอิ่มแล้วค่ะ กินไปหลายเติบนะคะ พี่น้อง ก็เพิ่นกินบ่เบิดนะคะ พันก็ซอยเพิ่นกินนะคะ เก็บตกนะคะ พี่น้อง น้องอีซ่ากินคนเดียวก็คือสิบ่เบิดแน่นอนค่ะ เพราะว่าจานบักใหญ่หนึ่งนะคะ พาสต้าจานนี้นะราคาก็อยู่ที่เก้าสิบเทเลนะคะ พี่น้อง หรือประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ ราคาก็บ่แพงค่ะ ช่วงที่น้องอีซ่ากินพาสต้าพันก็จิบกาแฟนะคะ แล้วก็ป้อนเพิ่นไปนำนะคะ เพราะว่าให้เพิ่นกินเองน่ะสกปรกค่ะพี่น้อง เลอะเทอะนะคะ ถ้าอยู่บ้านก็สิปล่อยให้กินแหน่จักหน่อยนะคะ น้องอีซ่าสิบอกว่ายังกินกับข้าวเองบ่ทันได้นะคะ ติดที่สิรอแม่ป้อนนะคะ พี่น้องยังติดอยู่นะคะ บางเทื่อก็เพิ่นก็อยากกินเอง เพิ่นก็ตักขึ้นมากินเองนะคะ แต่ว่ายังช่วยเหลือตัวเองได้บ่เต็มที่นะคะ พอเพิ่นกินอิ่มแล้วเพิ่นก็ไปย่างเล่นนะคะ มื้อนี้คนน้อยนะคะ ร้านอาหารนะคะ เป็นมื้อที่คนน้อยก็เลยปล่อยให้น้องแล่นเล่นได้นะคะ ปกติถ้าคนหลายเพิ่นก็สิบ่ให้เพิ่นแล่นเล่นนะคะ พี่น้อง เบิ่งนะคะร้านอาหารโล่งเลยนะคะ เด็กเสิร์ฟก็มาเล่นกับน้องอีซ่านำค่ะเห็นปากเว้าอยู่แบๆนี่พันก็ว่าสิ ตอนแรกว่าสิบ่ใส่พากย์เสียงนะคะ ว่าสิเว้าแล้วก็เอามาลงเลยนะคะ ที่ไหนได้นะคะ เพิ่นเปิดเพลงนะคะ มีเสียงเพลงก็เลยต้องได้ปิดเสียงนะคะ พี่น้อง ช่วงนี้ตุรกีนะคะ อากาศ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด องศาแล้วนะคะ เริ่มร้อนขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ พี่น้อง แต่ว่าอากาศร้อนสูงสุดของตุรกีที่เคยเห็นก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง สามสิบสาม ประมาณนี้แหละค่ะ มีปีก่อนๆพุ่นนะคะ สามสิบแปด องศานะคะ เกือบซ้ำไทยเลยนะคะ ตอนนี้ตุรกีก็มีการเลือกตั้งไปแล้วนะคะ พี่น้อง ผลการเลือกตั้งออกมาก็คือสรุปได้ประธานาธิบดีคนเก่านะคะ ผลชนะคะแนนชนะขาดลอยนะคะ ชนะที่สอง สองล้านเสียงนะคะ พี่น้อง บางคนเพิ่นบอกว่าอนาคตนะคะ อันใกล้นี่นะคะ ตุรกีนะคะ ค่าเงินสิดิ่งเหวมากเลยนะคะ หนึ่งดอลลาร์สิปาเข้าไปสามสิบกว่าบาทคือบ้านเฮาเลยนะคะ พี่น้อง ซ้ำๆกันเลยค่ะ นึกถึงวันที่มาตอนแรกนะคะ หนึ่งเทเลสิบสามบาทนะคะ พี่น้อง ถ้ามื้อใดหนึ่งดอลลาร์สามสิบกว่าบาทขึ้นมานะคะ บ้านรถเตรียมตัวเลยนะคะ ราคาพุ่งกระฉูดแน่นอนค่ะไผมีเงินก็ซื้อไว้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เศรษฐกิจช่วงนี้กำลังพอซื้อได้นะคะ พันก็ยังบอกกับน้องพ่อน้องอีสาอยู่นะคะเราต้องฟ้าวซื้อรถนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังฟ้าวเก็บเงินอยู่นะคะ เพราะว่ามัวพากันเอาเงินไปซื้อบ้านเบิดนะคะ ปีที่แล้วนะคะ เพราะว่าบ้านเฮาบ่ได้ซื้อผ่อนนะคะเฮาซื้อสดเลยนะคะสองหลังนะคะ พี่น้องก็เลยแบบว่าต้องเก็บเงินใหม่นะคะ ในการซื้อรถนะคะ ตอนแรกเพิ่นก็มีรถอยู่ล่ะค่ะ แต่ว่ารถคันเก่าเพิ่นขายไปทบไปเทิร์นซื้อบ้านนะคะ เพราะว่าเห็นความสำคัญของว่าบ้านมันขึ้นราคาสูงแฮงนะคะ ก็เลยพากันซื้อบ้านไว้นะคะซาไปย่างเล่นมาแล้ว
พาน้องอี
พันกับพาเพิ่นย่างกลับบ้านนะคะ ชมนกชมไม้ก่อนกลับบ้านค่ะพี่น้อง เนี่ยแหละค่ะ มื้อมื้อหนึ่งนะคะ พันกับน้องอีซ่าก็ต้องได้ออกบ้านนะคะ พันก็เลยต้องเอาคลิปมาลงให้รับชมนะคะ คลิปก็เลยหลายเยอะมากเลยนะคะบ่มีเวลาตัดต่อนะคะ พี่น้อง นี่แหละค่ะ งานเฮ็ดงานบ้านไปนำเลี้ยงลูกไปนำก็ประมาณนี้นะคะ จั่งใดก็ฝากทุกคนติดตามรับชมได้เด้อค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ